ตำนานกองหน้าทีมชาติไทยผู้เป็นสัญลักษณ์ของความเก่งกาจและความภาคภูมิใจของวงการฟุตบอลไทย ได้ออกมาพูดชัดแบบตรงไปตรงมาเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของทีมชาติไทย หลังจากที่เกิดกระแสดราม่าหนักในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอร์มการเล่น ผลการแข่งขันที่ไม่เป็นไปตามเป้า รวมถึงปัญหาภายในทีมที่แฟนบอลต่างพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง เดอะตุ๊กได้เปิดใจพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือความบังเอิญ แต่เป็นผลสะท้อนของหลายปัจจัยที่สะสมมาอย่างยาวนาน ทั้งในระบบการบริหารจัดการความพร้อมของนักเตะและสภาพจิตใจของทีมที่ดูเหมือนจะยังไม่เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง พิยพงษ์ยอมรับว่าในฐานะอดีตกองหน้าทีมชาติที่เคยผ่านทั้งยุคทองและยุคมืดของฟุตบอลไทย เขามองเห็นสัญญาณบางอย่างที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาระบบเยาวชนที่ยังไม่ต่อเนื่องและขาดการวางรากฐานที่มั่นคง แม้ว่าทีมชาติไทยจะมีนักเตะฝีเท้าดีหลายคน แต่หากไม่มีระบบสนับสนุนที่ชัดเจน การพัฒนาในระยะยาวก็จะสะดุดเหมือนเดิม เดอะตุ๊กกล่าวว่าทีมชาติไม่สามารถพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะบางคนได้อีกต่อไป ฟุตบอลสมัยใหม่ต้องอาศัยระบบทีมเวิร์กและความเข้าใจในแท็กติกอย่างลึกซึ้ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ยังเป็นจุดที่ไทยต้องปรับปรุงอีกมาก เขายังพูดถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างแฟนบอลกับผู้เล่นบางคน โดยเฉพาะกรณีของ แตงโม นักเตะดาวรุ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังจากถูกเรียกติดทีมชาติในช่วงหลัง หลายคนมองว่าเขายังไม่พร้อมขณะที่บางส่วนก็ให้กำลังใจและเชื่อว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพ เดอะตุ๊กได้พูดอย่างชัดเจนว่าในวงการฟุตบอลสิ่งสำคัญคือการให้โอกาสแต่ในขณะเดียวกันนักเตะที่ได้รับโอกาสก็ต้องแสดงให้เห็นว่าตัวเองคู่ควรกับมัน การเล่นในนามทีมชาติไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์ แต่คือความทุ่มเทความมีวินัยและจิตใจที่เข้มแข็งการสวมเสื้อทีมชาติคือเกียรติไม่ใช่แค่ตำแหน่งที่ได้มาเพราะชื่อเสียงหรือความนิยมในโซเชียล พิยพงษ์ยังพูดถึงสาเหตุของความตกต่ำในบางนัดที่ผ่านมา ว่าเป็นเพราะทีมขาดผู้นำในสนามที่แท้จริง แม้ว่าจะมีนักเตะประสบการณ์สูงอยู่หลายคน แต่การเป็นผู้นำไม่ใช่เรื่องของอายุหรือจำนวนแมตช์ที่เล่น แต่คือความสามารถในการพาทีมเดินไปข้างหน้าในช่วงเวลาที่กดดัน เขากล่าวว่า ผมเห็นทีมชาติไทยเล่นหลายแมตช์หลังสุด เหมือนเล่นแบบไม่มั่นใจไม่มีคนที่ลุกขึ้นมาพูดหรือกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอย่างจริงจัง มันต่างจากยุคก่อนที่ทุกคนพร้อมจะลุยแอร์ละเล่นเพื่อชาติอย่างเต็มร้อย เมื่อพูดถึงเรื่อง ดราม่า ที่หลายคนตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับโค้ช เดอะตุ๊กยอมรับว่าบางครั้งความไม่เข้าใจกันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกทีม แต่สิ่งที่สำคัญคือการสื่อสารและการเปิดใจรับฟัง เขาเชื่อว่าหากทุกฝ่ายทำเพื่อทีมจริงๆปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้แต่ถ้าเริ่มมีอีโก้และการแบ่งฝ่ายในทีม ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะสะท้อนออกมาในสนามทันที ฟุตบอลมันไม่ได้แพ้เพราะเทคนิคอย่างเดียว บางทีมแพ้เพราะใจไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน แพ้เพราะไม่เชื่อในระบบและไม่เชื่อในกันและกัน เดอะตุ๊กกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เขายังพูดถึงความคาดหวังของแฟนบอลไทยที่มีต่อทีมชาติ โดยบอกว่าการที่แฟนบอลผิดหวังเป็นเรื่องเข้าใจได้ เพราะทุกคนรักทีมชาติไทยแต่บางครั้งเสียงวิจารณ์ที่รุนแรงเกินไปอาจสร้างแรงกดดันให้นักเตะ โดยเฉพาะนักเตะรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์มากพอ พิยพงษ์ย้ำว่าการวิจารณ์ควรอยู่บนพื้นฐานของความปรารถนาดี ไม่ใช่เพื่อทำลายความมั่นใจของเด็ก เขาอยากให้แฟนบอลไทยมองภาพรวมมากกว่าเกมเดียวหรือผลการแข่งขันนัดเดียว เพราะฟุตบอลคือกระบวนการระยะยาว ต้องใช้เวลาในการสร้างทีมและระบบให้แข็งแกร่ง เดอะตุ๊กยังกล่าวถึงบทบาทของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่า ต้องกล้าตัดสินใจและวางแผนระยะยาวอย่างจริงจัง ไม่ใช่เปลี่ยนโค้ชหรือระบบบ่อยเกินไป เพราะนั่นคือปัญหาที่ทำให้ฟุตบอลไทยไม่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราต้องมีความเชื่อมั่นในแผนงาน ต้องให้เวลาโค้ชและทีมงานได้ทำงานเต็มที่ ไม่ใช่พอแพ้ สองถึงสาม นัดก็เปลี่ยนทันที มันทำให้ไม่มีใครกล้าสร้างอะไรใหม่ เพราะกลัวจะไม่ทันใจแฟนบอลหรือผู้บริหาร เขากล่าวพร้อมย้ำว่าประเทศที่ประสบความสำเร็จในฟุตบอล เช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ต่างใช้เวลาเป็นสิบปีในการสร้างระบบเยาวชนและโครงสร้างทีมชาติอย่างมั่นคง พิยพงษ์ยังพูดถึง แตงโม อีกครั้งว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพและพรสวรรค์จริง แต่สิ่งที่ต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วนคือเรื่องของทัศนคติและความเข้าใจในบทบาทของตัวเองในทีมชาติ เขาเตือนว่าความสามารถอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความอดทนและเรียนรู้จากคำติชม เดอะตุ๊กบอกว่าเขาเคยอยู่ในจุดที่ถูกวิจารณ์หนักเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้เขายืนหยัดได้คือการเอาคำวิจารณ์มาเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่แรงทำลาย ถ้าอยากเป็นนักเตะระดับชาติจริงๆ ต้องยอมรับเสียงทั้งบวกและลบให้ได้ ในส่วนของแฟนบอลที่ตั้งคำถามถึงโค้ชและทีมงาน เดอะตุ๊กมองว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้เล่นสมาคมและแฟนบอลเขาบอกว่าทีมชาติไทยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของคนทั้งประเทศดังนั้นทุกคนควรร่วมกันสนับสนุนอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่ทำให้บรรยากาศในทีมยิ่งแย่ลงจากแรงกดดันภายนอก เราควรเชียร์ด้วยหัวใจไม่ใช่เชียร์ด้วยอารมณ์ ถ้าอยากเห็นฟุตบอลไทยกลับมาผงาด ต้องเริ่มจากการสร้างความสามัคคีทั้งในและนอกสนาม พิยะพงษ์ยังกล่าวถึงความแตกต่างระหว่างยุคของเขากับยุคปัจจุบันว่า นักเตะสมัยนี้มีโอกาสมากกว่าได้รับการดูแลที่ดีกว่าแต่บางครั้งกลับขาดแรงจูงใจในการพิสูจน์ตัวเอง เพราะสังคมให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์มากกว่าผลงานในสนาม เขาเตือนว่าความสำเร็จในฟุตบอลไม่มีทางลัด ทุกอย่างต้องมาจากความพยายามความเสียสละและการฝึกซ้อมอย่างหนัก ตอนผมเล่นทีมชาติไม่มีเงินไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีชื่อเสียงเหมือนทุกวันนี้ แต่ทุกคนเล่นด้วยหัวใจเพราะรู้ว่ากำลังเล่นเพื่อประเทศ ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงส่วนตัว เดอะตุ๊กยังพูดถึงแนวทางในการฟื้นทีมชาติไทยว่า ต้องเริ่มจากการสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างโค้ชและนักเตะ การซ้อมต้องเข้มข้นและมีเป้าหมายที่ชัดเจน ต้องรู้ว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรในระบบการเล่น และต้องฝึกฝนให้เล่นเป็นทีมจริงๆ ไม่ใช่แค่รวมตัวกันลงสนามแบบต่างคนต่างเล่น เขาเชื่อว่าถ้าทีมชาติไทยกลับมาเน้นพื้นฐานการเล่นที่แข็งแรงและมีระบบที่ชัดเจน จะสามารถกลับไปอยู่ในจุดที่แฟนบอลภูมิใจได้แน่นอน สุดท้ายเดอะตุ๊กได้ฝากข้อคิดสำคัญว่า ฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมแต่มันคือความภูมิใจของชาติ ถ้าเราทุกคนร่วมมือกันตั้งแต่สมาคมโค้ชนักเตะไปจนถึงแฟนบอลเราจะเห็นทีมชาติไทยกลับมาผงาดอีกครั้ง ผมเชื่อในศักยภาพของเด็กไทยแต่เราต้องมีระบบและความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ อย่าปล่อยให้ดราม่าหรือความขัดแย้งเล็กๆมาทำลายสิ่งดีๆที่เราสร้างมา คำพูดของเดอะตุ๊กในครั้งนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคมฟุตบอลไทย เพราะมันไม่ได้เป็นแค่การวิจารณ์ แต่เป็นการเตือนด้วยความหวังดีจากคนที่รักฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง เสียงของตำนานอย่างพิยะพงษ์ผิวอ่อนจึงมีน้ำหนักและพลังมากพอที่จะปลุกให้ทุกคนหันกลับมามองว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่เราต้องการคืออะไร ทีมชาติที่แข็งแกร่งและเป็นหนึ่งเดียว หรือแค่ชัยชนะที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวเดอะตุ๊กจบคำพูดของเขาด้วยประโยคที่ทุกคนจำได้ขึ้นใจว่า ทีมชาติคือของคนไทยทุกคนถ้าเรารักมันจริงเราต้องช่วยกันไม่ใช่ทำร้ายกัน เสียงสะท้อนจากตำนานลูกหนังไทยครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงใหม่ให้กับทีมชาติไทย เพราะคำพูดของเดอะตุ๊กไม่ได้เพียงชี้ปัญหา แต่ยังชี้แนวทางในการเดินต่อไปอย่างมีความหวัง แม้จะต้องใช้เวลาแต่ตราบใดที่ทุกคนยังไม่หมดศรัทธาในทีมชาติไทย ความสำเร็จย่อมกลับมาอีกครั้งแน่นอน